สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 ต้องจับตาดูเวที BRICS Summit 2024 ที่ทางประเทศรัสเซียจะเป็นเจ้าภาพจัดที่เมืองกาซานนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของ รัฐกาซัคสถาน ซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐของ สหพันธรัฐ รัสเซีย ว่าทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะเปิดเกมรุก US ดอลลาร์ด้วยการประกาศ เงินสกุลร่วมของ BRICS หรือไม่ ก่อนหน้านี้มีรายงานนะครับว่าทางกลุ่ม BRICS เองมีแนวความคิด ที่จะสร้างเงินสกุลร่วมขึ้นมา เรียกว่า The Unit หรือว่า BRICS Common Currency หรือว่า BRICS Currency แล้วแต่จะเรียกนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ โดย The Unit นี้จะมีทองคำหนุนหลัง 40% อีก 60% จะใช้เงินประจำชาติของ BRICS มา หนุน ถ้าหากว่ามีการ จัดตั้ง เงินสกุลร่วม BRICS หรือ The Unit จริง ก็เท่ากับ ว่าทางกลุ่ม BRICS เองกำลังถอยห่างจาก US ดอลลาร์และ US ดอลลาร์กำลังจะมีคู่แข่งนะครับ มี The Unit ซึ่งต่อไปจะทำหน้าที่เป็น Reserve ของประเทศต่างๆทั้งหลายเป็นเงิน Reserve นะครับ แข่งกับ US ดอลลาร์ซึ่งนับวันจะมีปัญหา เนื่องจากว่ารัฐบาลสหรัฐมีหนี้ค่อนข้างที่สูง 35 ล้านล้านกว่า 35 ล้านล้านกว่าเหรียญนะครับ โดยที่ GDP มีขนาดเพียงแค่ 28-29 ล้านล้านเหรียญเท่านั้นเอง ในขณะเดียวกัน รัฐบาลกลางมีการใช้จ่ายงบประมาณขาดดุลแบบมือเติบเลยทีเดียว ขาดดุลปีหนึ่งประมาณ 2 ล้านล้านเหรียญ ไม่นับหนี้ส่วนที่เป็นดอกเบี้ยอย่างเดียวที่จะต้องจ่าย 1 ล้านล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นเองทุกคนก็ดูออกว่าทางรัฐบาลสหรัฐไม่มีปัญญาที่จะจ่ายหนี้ยกเว้นว่าจะออกพันธบัตร ชุดใหม่ก็คือก่อหนี้ใหม่เพื่อที่จะไถ่ถอน หนี้เก่าหรือว่าพันธบัตร ชุดเก่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเปรียบเหมือนแชร์แม่ชม้อยนั่นเอง ทุกคนอ่านเกมออกนะครับ เพราะฉะนั้นเองการ สร้างเงินสกุลร่วมของ BRICS จึงเป็นอีกทางหนึ่ง หรือว่าเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะออกจากระบบดอลลาร์ออกจากอิทธิพลของทางด้านสหรัฐอเมริกา และจะถือว่า เป็นการสร้างระบบการเงินใหม่ที่ยิ่งใหญ่พอๆกัน กับ Bretton Woods System เลยทีเดียว Bretton Woods ก็คือระบบการเงินที่ทางสหรัฐอเมริกาอังกฤษ สร้างขึ้นมาช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2 เพื่อทางสหรัฐอเมริกาจะได้มีอิทธิพลเหนือระบบการเงินโลกนะครับโดยที่ในระบบ Bretton Woods นี้ดอลลาร์จะผูกกับทองคำที่ราคา30เหรียญต่อออนซ์ ประเทศต่างๆทั้งหลาย เอาค่าเงินของตัวเองไปผูกกับ US ดอลลาร์ก็เท่ากับผูกกับทองคำโดยปริยายระบบการเงินโลกก็อยู่ใน ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่อัตราแลกเปลี่ยนไม่ได้ขึ้นลงหวือหวาแบบทุกวันนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่ใน ระบบการเงินแบบลอยตัวทำให้ประเทศต่างๆทั้งหลายมีปัญหาในการดูแลเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าค่าเงิน ของตัวเองแต่ว่าในปี 1971 สหรัฐอเมริกามีการใช้จ่าย หรือว่ามีการพิมพ์ดอลลาร์มากจนเกินสำรองทองคำที่ตัวเองมีอยู่นะครับ สำรองทองคำของสหรัฐที่เคยมีสูงถึง 20,000 ตันหดลงไปเหลือเพียงประมาณ 8,000 ตันเท่านั้นเองเพราะว่าผู้ที่ถือครองดอลลาร์ไม่มั่นใจในนโยบายการเงินการคลังของรัฐบาลสหรัฐจึงเอาดอลลาร์ไปไถ่ถอนทอง เพราะว่า เราอยู่ในระบบมาตรฐานทองคำ 1971 ริชาร์ด นิกสัน ตกลงนะครับที่จะยกเลิกระบบมาตรฐานทองคำเพราะมิฉะนั้นเองสหรัฐอเมริกาจะไม่เหลือทองคำอีกต่อไป แต่ว่า ดอลลาร์ยังคงอยู่ได้เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับตั้งแต่นั้นมาเราก็อยู่ในระบบเงินกระดาษ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของระบบเงินกระดาษ ดอลลาร์กระดาษที่พิมพ์ออกมาโดยไม่มีทรัพย์สินอะไรหนุนหลัง เงินบาทเราเองก็ถือว่าเป็นเงินกระดาษนะครับเพราะว่า ทรัพย์สินที่หนุนหลังเงินบาทที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยพิมพ์ออกมาตอนนี้ส่วนมากก็จะเป็น reserve ที่อยู่ในรูปของดอลลาร์ของยูโรของเยนหรือว่า เงินสกุลที่ประเทศไทยค้าขายด้วยมีสัดส่วนที่เป็นทองคำ back เพียงประมาณ 8% เท่านั้น แต่ว่าถ้าหากว่า กลุ่ม BRICS เองต้องการออกจาก ระบบดอลลาร์กระดาษก็ต้องสร้างระบบการเงินใหม่ที่มีทองคำหนุนหลังนี่คือประเด็นหลักหรือว่าประเด็นใหญ่เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าหากว่าเอาทองคำมาหนุนเพียงแค่ 40% หรือแล้วก็เอาเงินสกุลประจำชาติ ของประเทศสมาชิก BRICS มาหนุนอีก 60% ในทางปฏิบัติก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับอาจจะคิดคำนวณยากนะครับหรืออาจจะมีความยุ่งยากทางด้านเทคนิค ทางที่ดีนะครับเอาทองคำมาหนุน 100% เลยนะครับนี่คือความเห็นของนายอเลสแดร์แมคเลิร์แห่ง Gold Money นะครับเขาเห็นว่าทาง BRICS เองถ้าหากว่าต้องการสร้างเงิน reserve ที่มีความมั่นคงควรที่จะเอาทองคำมาหนุน 100% เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับนายจิมริคเกตส์นะครับ อดีตที่ปรึกษาทางการเงินให้กับ CIA นะครับ เขาก็แสดงความเห็นว่าหากเงินสกุล BRICS ต้องการแข่งกับดอลลาร์จริงๆหรือว่า The Unit นะครับ ก็ต้องเอาทองคำมาหนุน 100% เลยทีเดียว หากเงินสกุล BRICS 1 หน่วยเทียบเท่ากับทองคำ1ออนซ์นะครับและถ้าหากทองคำมีราคาแตะ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็เท่ากับว่าเงินสกุลใหม่ของ BRICS 1 หน่วยจะมีค่าเท่ากับ 3,000 เหรียญเพียงเท่านี้ดอลลาร์ก็จะเสื่อมมูลค่าลงอย่างมากแล้วเมื่อเทียบกับ BRICS นะครับหากวัดตามน้ำหนักทองคำหากว่ามองดูแนวโน้มต่อไปดอลลาร์นับวันมีแต่จะ เสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆเมื่อเทียบกับ ทองคำหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งนี้เนื่องจากว่าทางรัฐบาลสหรัฐตอนนี้ถังแตกนะครับไม่มีทางที่จะจ่ายหนี้ได้ วิธีการนะครับที่จะบริหารจัดการเศรษฐกิจมหภาคต่อไปก็คือต้อง ลดดอกเบี้ยลงนะครับ รวมทั้ง เฟดหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐต้องหันมา พิมพ์เงินนะครับเพื่อที่จะช่วยรัฐบาลกลางในการชำระหนี้เพราะว่าทาง กระทรวงการคลังของสหรัฐจะต้องออกพันธบัตรชุดใหม่ มาเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไถ่ถอนพันธบัตรชุดเก่า เมื่อปริมาณหนี้ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่ง ในตลาดหรือว่าเอกชนกองทุนต่างๆทั้งหลายจะไม่มีกำลังพอที่จะเข้าไปแอบซอร์บ หรือว่าเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของทางด้านสหรัฐเพราะฉะนั้นเองก็จะตกเป็นหน้าที่ของเฟดนะครับที่จะต้อง monetize นะครับการ monetize คือการที่ทางรัฐบาลการที่ทางธนาคารกลางพิมพ์เงินออกมาเพื่อซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพูดง่ายว่าอัดยายซื้อขนมยาย ก็แก้ไขปัญหาได้ไป สักระยะเวลาหนึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า kick the can down the road ก็คือเป็นการเตะกระป๋องลงไปถ่วงเวลาลงไปตามถนนเตะกระป๋องไปเรื่อยๆนะครับเตะถ่วงเวลา ไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันการเพิ่มปริมาณเงินหรือว่าการพิมพ์เงินเพื่อจ่ายหนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบผลก็คือจะเกิดปัญหาของเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นเองทางสหรัฐอเมริกา มีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาตัวเอง2ทางด้วยกัน ทางแรกนะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือใช้เงินเฟ้อ เพื่อจะแก้ไขปัญหาหนี้ ทางที่2ก็คือการลดหนี้นะครับ ผ่าน deflation วิธีการแรกอย่างที่ได้เรียนให้ฟังได้ทราบแล้วนะครับก็คือการ ลดดอกเบี้ยลงเพื่อลด ภาระหนี้ของรัฐบาล พร้อมกับพิมพ์เงินเพิ่มปริมาณเพื่อสร้างเงินเฟ้อ พอเงินเฟ้อสูงหรือว่าเพิ่มปริมาณเงิน หนี้ก็จำนวนเท่าเดิม ความสามารถในการบริหารจัดการหนี้ก็จะดีขึ้นเพราะหนี้เท่าเดิมแต่ว่ามีการเพิ่มปริมาณเงินเข้ามาเพื่อจ่ายหนี้ แต่ผลที่ตามมาก็จะเกิดปัญหาเงินเฟ้อ จะไม่ใช่เงินเฟ้อธรรมดานะครับจะเป็น hyperinflation แก้ไขปัญหาวิธีการนี้ได้แต่ว่าความเชื่อมั่นในดอลลาร์ในฐานะเงินสกุลหลักของโลกจะหมดไปธนาคารกลางต่างๆนึกภาพเอานะครับที่ถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเห็นเงินเฟ้อตามมาดอกเบี้ยที่ได้ก็จะไม่คุ้มเพราะดอกเบี้ยก็ต้องต่ำเพราะว่าในการ reflate เศรษฐกิจสหรัฐหรือว่าการแก้ไขปัญหาหนี้ต้องกดดอกเบี้ยลงต่ำนะครับขณะนี้ดอกเบี้ยของสหรัฐอยู่ที่ 5% ต้องกดดอกเบี้ยลงต่ำเพราะฉะนั้นเองผู้ที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็จะได้ผลตอบแทนต่ำกว่า ผลตอบแทนที่ หรือว่าต่ำกว่าความเสี่ยงในการถือในการ ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าถ้าหากว่าดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับก็ขาดทุนนะครับอัตราดอลลาร์อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงไม่คุ้มกับดอกเบี้ยที่ได้เพราะฉะนั้นเองในที่สุดทุกคนก็ทยอยกันทิ้งดอลลาร์ เศรษฐกิจของสหรัฐจะไม่เพียงแต่เผชิญกับภาวะเงินเฟ้อเท่านั้นแต่จะเผชิญกับเงินเฟ้อระดับ hyperinflation นี่คือก่อนที่จะไป reset ระบบการเงินหรือว่าจะก่อสงครามล้างหนี้อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ว่านี่คือวิธีการแก้หนี้ผ่านการสร้างเงินเฟ้อ ส่วนวิธีการแก้หนี้อีกวิธีการหนึ่งก็คือการ ทำให้เศรษฐกิจเกิดสภาวะที่เรียกว่า deflation เหมือนอย่างที่ตอนที่เราเจอต้มยำกุ้งนะครับตอนนั้นประเทศไทยขาดสภาพคล่องเพราะว่าคนขายบาทนะครับแล้วก็เอาดอลลาร์ ออกนอกประเทศแล้วพร้อมกับมีการโจมตีเพื่อเองต้องมีการเสริมสภาพคล่องเข้าไปในเศรษฐกิจแต่ว่าทาง IMF แนะนำยาผิดให้กับเราให้เรา deflate เศรษฐกิจนะครับโดยการขึ้นดอกเบี้ยสูงๆลดการใช้จ่ายของงบประมาณ ของกระทรวงการคลังหรือว่าของรัฐบาลลงทั้งนี้เพื่อที่จะรักษาความเชื่อมั่นนะครับเพื่อจะลดหนี้เพื่อที่จะ พูดง่ายว่า ลดหนี้นะครับแล้วก็แก้ไขเรื่องของปัญหาอัตราแลกเปลี่ยนแต่ว่าวิธีการนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจพังนะครับ GDP เราติดลบไปเท่าไหร่ เป็น 10% นะครับ นั่นคือผลพวงของการใช้นโยบาย deflation ซึ่งสหรัฐอเมริกาจะใช้ deflation ไหมถ้าใช้ deflation นะครับ ด้วยการ ตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงแล้วก็เฟดนะครับก็ จะไม่พิมพ์เงินนะครับ เพิ่ม หรือพิมพ์เพิ่มหรือว่าจะไม่มาก เศรษฐกิจก็จะเกิดการหดตัวเมื่อหดตัวโอ้ตลาดหุ้นพังนะครับระบบแบงก์พังอสังหาพัง แล้วก็ โดยรวมเนี่ยเศรษฐกิจพัง ซึ่งเราก็ทราบกันดี wealth effect หรือว่าความมั่งคั่งของสหรัฐอยู่ในตลาดหุ้น พวกเศรษฐีที่มีทรัพย์สินใน ตลาดหุ้นตลาดทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับในระบบแบงก์จะไม่ยอมนะครับจะไม่ยอมสูญเสียเพราะฉะนั้นเองก็จะ กดดันนะครับให้รัฐบาลหรือว่าให้ธนาคารกลางของสหรัฐดำเนินนโยบายปั๊มเงินเข้าไป เพื่อที่จะเตะถ่วงเวลา เพราะฉะนั้นหนทางข้างหน้าของเศรษฐกิจของสหรัฐจะต้องเผชิญปัญหา hyperinflation อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าหากว่ายังคงเดินตามลักษณะนี้เพราะว่ารัฐบาลของสหรัฐมีการ ใช้จ่ายงบประมาณขาดดุลสูงถึงประมาณ 6% ต่อ GDP นึกภาพเอาก็แล้วกันครับเศรษฐกิจของสหรัฐโตแค่อย่างมากก็ 2% นะครับ 1% 2% แต่ว่าใช้จ่ายงบประมาณ 6% ต่อ GDP ถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ขาดดุลไม่ใช้จ่ายงบประมาณสูงขนาดนี้เศรษฐกิจของสหรัฐจะติดลบนะครับที่บอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงแข็งแกร่งยังคงดีเป็นภาพลวงตาไม่ได้ดูเนื้อหาไส้ในนะครับที่เศรษฐกิจไปได้เนื่องจากการขาดดุล งบประมาณของทางด้านรัฐ ของรัฐบาลสหรัฐที่ขาดดุลสูงถึง 6% ต่อ GDP ทางจีนรัสเซียหรือว่าประเทศที่เป็นสมาชิกของ BRICS และก็ไทยเราเองก็ตอนนี้ก็อยากจะเข้าเป็นสมาชิกของ BRICS ก็เห็นภาพชัดเจนนะครับข้างหน้ามันเป็นอย่างไร จึงออกจากระบบดอลลาร์ประการแรกการออกจากระบบดอลลาร์ก็ทำให้ไม่ต้องไป มีผลกระทบหรือว่าเสียหายในกรณีที่ดอลลาร์นะครับ เสื่อมค่าลงต่อไปในอนาคต และไม่ต้องอยู่ในระบบดอลลาร์ก็จะไม่ถูก sanction เพราะว่าที่ผ่านมาทางสหรัฐอเมริกาถ้าว่าไม่พอใจประเทศใดนะครับหรือว่ามองว่าประเทศใดมีการดำเนินนโยบายต่างประเทศขัดผลประโยชน์ของลอนดอนกับวอชิงตันดีซีจะขับออกจาก ระบบ SWIFT นะครับระบบธนาคาร ระบบที่ดูแลการ ทำธุรกรรมของทางธนาคาร รวมทั้งนะครับ เขาจะยึดเงินฝากด้วยนะครับรวมทั้ง ยึดเงินทุนสำรองประเทศไปด้วยเหมือนกับที่ได้ทำกับรัสเซียนะครับทำอิหร่านคิวบาเกาหลีเหนือนะครับ และต่อไปถ้าหากว่าทาง ผู้นำคนใหม่ของทางด้านสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์นะครับหรือว่ากามาลาแฮร์ริสเป็นประธานาธิบดีก็ตามก็คงจะต้องดำเนินนโยบาย sanction จีนเพื่อจะสกัดไม่ให้จีนเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกแทนสหรัฐ การ sanction จีนก็จะส่งผลกระทบกับประเทศคู่ค้ากับจีนอีกด้วยเพราะว่าทางสหรัฐก็คงต้องขู่ประเทศต่างๆทั้งหลายให้ร่วมมือกับสหรัฐในการ sanction จีนถ้าใครไม่ร่วมมือก็ประเทศนั้นก็จะถูก sanction ก็จะทำให้ลำบากกันนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาก็ต้องกลุ่ม BRICS ก็ต้องร่วมมือกันสร้างระเบียบการเงินโลกใหม่สร้างระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ พึ่งพาตัวเองนะครับไม่ต้องพึ่งพาตลาด G3 G3 ก็คืออเมริกาเหนือยุโรปกับญี่ปุ่น ก็ถ้าหากว่าทำอย่างนั้นได้ก็จะพึ่งพาตัวเองแล้วก็จะไม่ตกอยู่ภายใต้เกมการเมืองเกมการเงิน sanction ของทางด้านสหรัฐในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเล่นเกมนี้นะครับสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นจะอยู่ลำบากเพราะว่า พลังงานตอนนี้นะครับ หรือว่า ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆหลายของโลกตอนนี้อยู่ในมือของกลุ่ม BRICS นะครับ เช่นในตะวันออกกลางนะครับซึ่งตอนนี้มีซาอุดิอาระเบียอิหร่าน UAE นะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆก็จะตามเข้ามาเป็นสมาชิก คุมน้ำมันอยู่และรัสเซียก็เป็นหนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่ามีทรัพยากรน้ำมันมากที่สุดในโลกสินค้าโภคภัณฑ์แหล่งผลิตอาหารก็อยู่ในภูมิภาคนี้รวมทั้งแอฟริกาด้วยประเทศแอฟริกาก็อยากจะเข้า BRICS ยุโรปไม่มีทรัพยากรธรรมชาติญี่ปุ่นก็ไม่มีอเมริกามีครับแคนาดามี แต่จะมีพอที่จะหล่อเลี้ยงยุโรปหรือว่า ญี่ปุ่นหรือไม่ นี่คือภาพที่จะ ทำให้เราเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นต่อไป แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องจับตาดูว่าสัปดาห์หน้าทาง BRICS เองจะมีการประกาศรับสมัครสมาชิกใหม่นะครับตอนนี้มีผู้นำผู้แทนของ 3-4 ประเทศเข้าร่วม ไทยเราเองนะครับก็สมัครเป็นสมาชิกก็ต้องดูว่า ทาง BRICS จะปล่อยผีรับไทยหรือว่าประเทศอื่นๆเข้าหรือเปล่ามีรายงานจาก รอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเบลารุสบอกว่า ทาง BRICS อาจจะปล่อยผีปีนี้รับสมาชิกเพิ่มใหม่10ชาติด้วยกันนะครับก็จะทำให้ BRICS มีสมาชิกทั้งหมด20ชาติ พูดง่ายว่า BRICS กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวมีสัดส่วนประชากรตอนนี้ประมาณ 40% ของประชากรโลกนะครับ 3.5 ล้านคน รวมทั้งมีสัดส่วน GDP ของโลกประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ GDP โลกถ้าเพิ่มสมาชิกเข้ามาใหม่สัดส่วนประชากรก็จะเพิ่มสัดส่วน GDP ก็จะเพิ่มอำนาจการต่อรอง ในระเบียบโลกใหม่ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าทุกประเทศก็ต้องการเข้าร่วมอยู่กับค่ายที่ชนะไม่ต้องการที่จะอยู่กับ ค่ายหรือว่าฝั่งนะครับที่กำลังเสื่อม ถอยลงเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งจะเป็นประธาน การประชุม BRICS Summit 2024 ที่เมืองคาซานจะทิ้งไพ่น็อกด้วยการประกาศ ว่า จะมีการเปิดตัวหรือว่าจะนำเงินสกุลร่วมของ BRICS หรือ The Unit มาใช้ อย่างไร นะครับหรือว่าเมื่อไหร่ ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องประกาศแล้วใช้เลยเพียงแค่บอกว่ามีแนวความคิดที่จะสร้างเงินสกุลร่วม The Unit ซึ่งต่อไปจะใช้ภายใน3ปี สมมตินะครับประกาศเพียงแค่นี้โอ้โห ดอลลาร์ก็คงจะมีปัญหาเพราะว่าประเทศต่างๆทั้งหลายก็จะทิ้งดอลลาร์หันมาถือทองคำนะครับหันมาถือครองทองคำแทนเพราะว่าอนาคตก็คืออยู่ที่การใช้เงินสกุลที่มีทองคำหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์หนุนหลังนั่นเอง เมื่อออกจากดอลลาร์ดอลลาร์เสื่อมค่าสหรัฐอเมริกาจะเจอแรงกดดันเพิ่มนะครับจากเรื่องของเงินเฟ้อเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศผู้นำเข้านะครับขาดดุลการค้ามหาศาลโดยเฉพาะยิ่งจากจีน ยิ่ง รัฐบาลใช้นโยบาย reflate เศรษฐกิจนะครับปั๊มเงิน เพื่อจ่ายหนี้ปั๊มเงินเพื่อจะอุ้มเศรษฐกิจนะครับ ก่อให้เกิดปัญหา inflation hyperinflation อยู่แล้ว และยิ่งถูกประเทศต่างๆทั้งหลายทิ้งดอลลาร์ลงสหรัฐอเมริกา จะเผชิญกับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอย่างเลี่ยงไม่ได้ สำหรับวันนี้ รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามอัปเดตข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ